ค่ายเกมผู้พัฒนา ตัวตัดสินใจการเลือกซื้อเกม หากย้อนไปสมัยวันวาน การจะเลือกซื้อเกมเล่นสักหนึ่งเกม ก็คงใช้ความรู้สึกจากการได้ดูหน้าปกเกมนั้นๆ หรือจะดูจากนิตยสารเกมต่างๆ พร้อมตัวภาพประกอบและคำอธิบาย หรือหากที่ร้านขายเกมเหล่านั้น มีเครื่องให้ได้ลองเล่น มันก็ดีหน่อย ตรงที่ลองเปิดเล่นตัวเกมนั้นๆ ดูก่อนได้ว่าชอบไหม แต่หากเกมเมอร์เริ่มมีพลังวิชาที่แกร่งกล้าขึ้น ปัจจัยในการเลือกซื้อคงจะเริ่มมีมากกว่าแค่ภาพหน้าปก หรือตัว intro ตอนเล่นเกม กับช่วงเวลา สองถึงสาม นาทีแรกที่ได้เห็น นั่นก็คือค่ายผู้พัฒนาเกม กับตัวโลโก้ที่ได้โชว์ออกมาก่อนจะเข้าเล่นตัวเกมนั้นๆ ซึ่งในยุคก่อนสำหรับเกมเมอร์ชาวไทย ตัวค่ายเกมที่ค่อนข้างเชื่อขนมกินได้หน่อยนะครับ ก็ต้องยกให้โคนามิหรือแคปคอมและ Nintendo หรือจะเป็นช่วงที่การ์ตูนอนิเมะเข้ามาสู่ตลาดในบ้านเรามากขึ้น ก็ต้องเบนเพสโต หรือบันได รวมไปถึงเซกา ใช่ไหมล่ะครับ ที่เหล่าค่ายผู้สร้างเหล่านี้ก็เริ่มจะมีมาตรฐานตัวเกมออกมาให้เห็น ว่าถ้าหากจะซื้อเกมที่ทางค่ายผู้สร้างเหล่านี้นำกลับไปเล่นที่บ้าน มันก็ต้องบอกว่าเชื่อขนมกินได้เลย ว่าต้องสนุกแน่นอน แต่ในโลกใบใหม่อุตสาหกรรมวิดีโอเกม ที่ช่องทางของเหล่าผู้พัฒนาก็ค่อนข้างที่จะมีอิสระในการสร้างเกมที่มากขึ้น หากพูดชื่อเซอร์เกย์โคโลบาสกิน บริษัทเกม วัน วัน Zero Industry รวมถึงได้มีบทบาทในฝั่ง Publisher หรือทางผู้จัดจำหน่ายด้วยเช่นกัน ที่ตั้งอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจจะเป็นชื่อที่ไม่คุ้นหูมากนักกับเหล่าเกมเมอร์ แต่ถ้าพูดถึงตัวเกมที่ผ่านหูผ่านตามาในปีที่แล้ว อย่างเกม Valkyrie Elysium และเกม Valkyrie Elysium ก็ได้มีทีมพัฒนาตัวเกมที่ชื่อว่า Soleil ที่ทีมพัฒนาเกมตัวนี้นะครับ ก็มีผู้นำองค์กร อย่างคุณทาคายุกิ คิคุชิ หรือจะเป็นทีมงานผู้บริหารคนอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้คุ้นหน้าค่าตา หรือชื่อเสียงมากสักเท่าไหร่ กับเพื่อนๆบางคน แต่ถ้าหากบอกว่าพวกเขากลุ่มนี้คือคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในทีมงาน สร้างตัวเกมคุณภาพ อย่าง Ninja Gaiden หรือ Ninja Ryukenden นั่นเองนะครับ กับทีม Ninja ล่ะครับ ก็คงต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จัก ใช่ไหมล่ะครับ และตัวสตูดิโอค่ายเกมโซเล่จากแดนประดิบนี้ก็มีผลงานตัวเกมมามากมาย อย่างตัวเกม Ninjala บน Nintendo Switch Samurai Jack ที่ลงให้เล่นแบบ multi-platform Naruto to Boruto Shinobi Striker และก็ยังมีอีกหลายๆเกม ก็เรียกว่าประสบการณ์ด้านการสร้างเกมต่างๆ ก็มีอย่างมากพอตัวแล้วเช่นกัน และในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับ กับเดือนกุมภาพันธ์ เกมที่ชื่อว่า Wanted Dead มันก็จะวางจำหน่ายกันแล้ว ในตัวเกมแนวประเภท Hack and Slash สุดมันที่ค่ายเกมอย่างโซเล่ได้ร่วมกับผู้จัดจำหน่ายอย่าง วัน วัน Zero Industry ก็ได้เลิกปล่อยออกมาให้เล่นกันแล้วนะครับ หลังจากตัวเกมนี้ได้เจอโลกเลื่อนไปในปีที่แล้ว และไม่แน่ก็อาจจะไม่ได้มีแค่พวกเขาสองคนนะครับ แต่อาจจะได้ความร่วมมือจากคุณยูซูซูกิที่เป็นบุคคลสำคัญในบริษัทอย่างเซกาที่ได้มีผลงานออกมาอย่างมากมาย และก็ได้สร้างชื่อเสียงไว้กับตัวเกมดังอย่างเชนมู แถมยังเป็นหัวหอกและการรวบรวมเงินในแบบการระดมทุนจากการบริจาค crowdfunding ที่ได้ครบ หนึ่งล้านดอลลาร์เร็วที่สุดใน Kickstarter กับเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที อาจได้เข้ามามีส่วนร่วม หรือไม่ก็ไม่ทราบได้นะครับ แต่ในงานโตเกียวเกมโชว์เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ทางวันเกม วันวันซีโร่ Industry ที่ก่อนจะปล่อยตัว teaser ตัวเกม Wanted Dead ออกมา ก็ได้มีการปล่อยบทสัมภาษณ์ของคุณยูซูซูกิออกมาด้วยนะครับ มันก็พอจะได้มโนได้บ้างนะครับ ดังนั้นตัวเกมอย่าง Wanted Dead ถ้าหากจะพิจารณาจากชื่อค่ายผู้สร้างหรือจัดจำหน่าย ก็อาจจะมองว่าไม่ได้น่าสนใจ หรืองั้นๆ แต่เมื่อได้เจาะลึกลงไปกับตัวโปรไฟล์ข้อมูลต่างๆ ของทางทีมงานที่สรรสร้างตัวเกมนี้ออกมานั้น ก็คงอาจจะทำให้ตัดสินใจ จ่ายเงินซื้อได้อย่างทันที โดยไม่ลังเลด้วยเช่นกัน เพราะถ้าหากเราเห็นตัวอย่างตัวเกมนี้นะครับ เพียงอย่างเดียว โดยไม่ทราบว่าเป็นทีมงานทีมใดที่ได้สรรสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการ control หรือท่วงท่า มันก็ได้กลิ่นอายของตัวเกม Ninja Gaiden ที่ให้นึกถึงทีมนินจา เช่นกันใช่ไหมล่ะครับ และเพื่อนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ กับตัวเหตุผลตัวนี้ในการตัดสินใจซื้อเกมมาเล่นสักหนึ่งเกม และนี่ก็เป็นการแนะนำตัวเกมใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีกระแสที่ดังเหมือนค่ายเกมฟอร์มยักษ์กำลังจะออกมาให้เล่นในเร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็น Forspoken Hogwarts Legacy แต่ตัวเกมที่ชื่อว่า Wanted Dead ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน แถมลงให้เล่นแบบมัลติแพลตฟอร์ม ทั้งบนเครื่อง PlayStation สี่ ห้า และ XboxSeries ส่วนในตัวคลิปต่อไป ทางผมจะมีเกมอะไรมาแนะนำเพื่อนๆ พร้อมตัวเก็บความรู้แถมเข้าไปด้วยนั้น ก็รอชมกันได้ในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ